สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับครูน้องกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาดูซิว่าครูน้องจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่าการผันวรรณยุกต์อักษรกลางเนี่ยมี หลักการวิธีการผันกันอย่างไรไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์กันเรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์กันก่อนนะคะวรรณยุกต์ก็จะมีรูปเอกรูปวรรณยุกต์โท รูปวรรณยุกต์ตรีและรูปวรรณยุกต์จัตวานั่นเองค่ะส่วนเสียงก็จะมีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานะคะจึงสามารถสรุปได้ง่ายๆว่าวรรณยุกต์จะมีทั้งหมดสี่รูปและก็ห้าเสียงด้วยกันนะคะรูปที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็คือเสียงสามัญนั่นเองนะคะเอาต่อไปเรามาทบทวนอักษรกลางกันบ้างนะคะอย่างที่เด็กๆจำได้แล้วว่าอักษรกลางก็จะมีไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะในที่คุณครูวงเล็บเอาไว้คือคำว่าเด็กและคำว่าตายเพื่อให้เด็กๆสังเกตว่าทั้งสองคำนี้เป็นคำที่ไม่มีความหมายนะคะคุณครูใส่ไว้เพื่อให้เด็กๆจำได้แค่นี้เองค่ะทีนี้เรามาดูซิว่ามีพยัญชนะตัวอะไรกันบ้างมีกอไก่ จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอประตักบอใบไม้ปอปลาและออ่างนะคะรวมทั้งหมดอักษรกลางก็จะได้เป็นเก้าตัวนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เราทบทวนอักษรกลางไปแล้วทบทวนวรรณยุกต์ไปแล้วจากนั้นเรามาลองฝึกผันไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า เรามาดูสิคะว่าพยัญชนะอักษรกลางเนี่ยจะผันได้ทั้งหมดห้าเสียงด้วยกันนะคะนั่นก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานะคะทีนี้เด็กๆมาผันไปพร้อมๆกับคุณครูกันนะคะคำที่หนึ่งคำว่าป้าผันพร้อมๆกันนะคะ ป้า ป่า ป้า ป้า ป๋า อ่าคำที่สองเลยค่ะเด็กๆผันพร้อมกับคุณครูนะ แกงเก่งแก้งแกงเก่งอ่าคำที่สามกันเลยค่ะคำว่าเต๋านะคะเตา เต่า เต้า เตา เต๋า อ่าเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆคำต่อไปเลยค่ะคำต่อไปคือคำว่ากล้อง กลอง กล่อง กล้อง กล้อง กล่อง อ้าว ทีนี้เด็กๆฝึกผันไปแล้ว เรามาลองสังเกตดูสิคะว่า ถ้าเป็นเสียงสามัญ อ่า ที่คุณครูวงกลมสีเหลืองไว้เด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเป็นเสียงสามัญ รูปวรรณยุกต์ก็จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ถ้าเป็นเสียงเอกก็จะเป็นรูปวรรณยุกต์เอก เด็กๆสังเกตคำในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงที่คุณครู ทำไว้ให้นะคะ ต่อไปถ้าเป็นเสียงโทกันบ้าง ถ้าเป็นเสียงโทรูปวรรณยุกต์ก็จะต้องเขียนเป็นรูปวรรณยุกต์โทนะคะ ถ้าเป็นเสียงตรีเราก็ต้องเขียนรูปวรรณยุกต์ตรีนะคะ แต่ถ้าเป็นเสียงจัตวาบ้างล่ะ ถ้าเป็นเสียงจัตวารูปวรรณยุกต์ก็ต้องเป็นรูปจัตวาเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าอักษรกลางผันได้ห้าเสียง และแต่ละเสียงเสียงกับรูปจะต้องตรงกันด้วยนะคะ แปลว่ารูปไหนเสียงนั้นนะคะ ถ้าเสียงสามัญก็ต้องไม่มีรูปวรรณยุกต์ ถ้าเสียงเอกก็ต้องเป็นรูปเอก เสียงโทก็ต้องเป็นรูปโท เสียงตรีก็ต้องเป็นรูปตรี และเสียงจัตวาก็ต้องเป็นรูปจัตวานะคะ อ้าว ทีนี้เรามาดูพื้นเสียงของอักษรกลางกันบ้างนะคะ เมื่อนำอักษรกลางมาผันเสียงแล้ว พื้นเสียงจะเป็นเสียงอะไร เอ๊ะ แต่เด็กๆรู้จักพื้นเสียงไหมนะ อ่ะ ทีนี้คุณครูจะมาบอกนักเรียนก่อนว่า พื้นเสียงนั่นก็คือเสียงพยางค์ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเอง ทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูซิ จากตารางของคุณครูมีเสียงไหนหน้าที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ อ้าว มีคำว่าปลา คำว่าแกง คำว่าเตา คำว่ากลอง คำเหล่านี้คือคำที่อยู่ในเสียงสามัญ ฉะนั้นเสียงของอักษรกลางที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็คือเสียงสามัญนั่นเองค่ะ ฉะนั้นพื้นเสียงของอักษรกลางก็คือเสียงสามัญนะคะ พื้นเสียงของอักษรกลางก็คือเสียงสามัญ ก็คือเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆอ้าว ต่อไป เดี๋ยวเด็กๆมาทำกิจกรรมฝึกผันวรรณยุกต์ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยแล้วกันนะคะ ให้เด็กๆยกมือซ้ายขึ้นมา อ่า ก็จะมีนิ้วของเราทั้งหมด ห้า นิ้วด้วยกันนะคะ นิ้วโป้งคุณครูจะให้แทนเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางแทนเสียงก็ นิ้วนางแทนเสียงตรี นิ้วก้อยแทนเสียงจัตวานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกผันกัน คำแรกคุณครูขอยกตัวอย่างคำว่า จานก็แล้วกันนะคะ คำว่าจาน ผันไปพร้อมๆกันนะคะ จาน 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 อ่า เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าถ้าเป็นไม่มีรูปวรรณยุกต์แสดงว่าเป็นเสียงสามัญ ถ้ารูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท รูปตรีเสียงตรี รูปจัตวาก็เป็นเสียงจัตวานะคะ เราไปดูตัวอย่างคำกันค่ะ จานข้าว เห็นไหมคะคำว่าจานเป็นคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์และก็ออกเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะ ต่อไปคำว่ารสจัดจ้านคำว่าจ้านจะออกเสียงวรรณยุกต์โท ฉะนั้นเวลาเราเขียนเราก็ต้องเขียนรูปวรรณยุกต์โทเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไปคุณครูขอยกตัวอย่างคำว่าเปรี้ยวนะคะคำว่าเปรี้ยวเดี๋ยวเรามาผันผันไปพร้อมๆกันนะคะ เปรี้ยว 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 เปรี้ยวอ่าคำนี้เป็นคำที่เป็นคำควบกล้ำนะคะ มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันนะคะ แต่พยัญชนะต้นตัวแรกก็คือปอปลา ซึ่งเป็นอักษรกลางนะคะ ฉะนั้นถ้าผันเสียงวรรณยุกต์แล้วจะได้รูปในเสียงนั้นเช่นเดียวกันนะคะ เช่นคำว่ารสเปรี้ยวนะคะ เด็กๆอ่าเปรี้ยวก็จะออกเสียงวรรณยุกต์โท เวลาเราเขียนเราเขียนก็ต้องเขียนด้วยรูปวรรณยุกต์โทเช่นเดียวกันนะคะอ่าโอเค ต่อไปเรามาสรุปเนื้อหาที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ เรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางก็จะผันได้ทั้งหมดห้าเสียงด้วยกัน นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ต่อไป อักษรกลางก็จะผันได้เสียงและรูปจะต้องตรงกันนะคะอ่าส่วนพื้นเสียงของอักษรกลางก็คือเสียงสามัญ เพราะเป็นเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ อ้าว ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ เพียงแค่เด็กๆสแกน คิว อาร์ Code นี้เด็กๆก็สามารถเข้าไปร่วมเกมกิจกรรมสนุกๆของคุณครูได้แล้วนะคะ เพื่อเป็นการฝึกออกเสียงคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ให้เด็กๆลองไปกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนกันนะคะ เล่นกันสนุกแล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย